แม่ทำไมไม่ให้ป๊าป๊าถ่ายคลิปด้วย
<laughs> ป๊าป๊าทำงานอยู่
ทำงาน
อืม
มือ
แม่เป็นหยังคือเหมือนป๊าป๊าถ่ายคลิปด้วยเพิ่นวะอืม
ในเพจนี้อ่ะ
ชิมดูสิ
อร่อย
อร่อยไหมแซ่บบ่เยี่ยมเลยโอ้เคยเก่งมากแม่เก่งไหม
อืม
<laughs> สวัสดีจ้าวันนี้พอกับตั้มมี่Channel ค่ะพี่น้องวันนี้จ้าตั้มกับน้องของเอ่อน้องริบบิ้นค่ะพี่น้องค่ะจะพาสุผู้สุคนมากินตำบักหุ่งกับกุ้งค่ะพี่น้อง อันนี้กุ้งย่างมาเนาะเรียบร้อย กุ้งเผานะ
ริบบิ้นไหนสวัสดีจ้าหน่อย
สวัสดีจ้าก่อนเลยเร็ว <laughs> เป็นสวัสดีอย่างทีนะพี่น้องมา มากินด้วยกันเนาะไปกินเลยค่ะลูกกินเลยจัดเลย จัดเลยค่ะส้มตำเลยเร็วหนูอยากกินไม่ใช่เหรออุ้ยตำหุงหืมอ่ะน้ำกุ้งก่อน มันไม่แกะให้ อันนี้มันกินไม่ได้
อืมอืมอืมกระดูกกระดูก
เป้าที่ใส่กุ้งมาให้หน่อยได้ไหมอ่ะลูกอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่เผาแม่เผากุ้งให้อ่ะแม่แกะให้ด้วยเอามาอันนี้ค่ะคนสวยเนี่ยส้มตำเลย
อืมอืม
มันก็ตำบักฮุงเลยแซ่บบ่
เออเออเออเอา
เอาอาจารย์อันนี้กินเลยนี่มันก็ตำบักฮุงนี่อืมยังรสกับไล่ลายพี่น้องจ้ะอืม
เนี่ยอยู่อะไร
เอาอีกนะเดี๋ยวแม่แกะให้
เออ
อืมอ่ากุ้งตัวนี้ตัวใหญ่มากอืมอ่ะอันนี้อ่ะชิมก่อนอร่อยไหมคะอันนี้มาหางมามาแกะเอาไปทิ้ง
มันมัน
มันมันไหม
มันกลมอ่ะ
หอมไหมอ่ะนี่อ่ะเดี๋ยวแม่เอาหางให้ด้วย
มันรสชาติมัน
หืม
เหมือน
หอมอันนี้เทียว
มาก
นี่ค่ะขอบคุณค่ะก่อน
อืมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาไม่เราไม่มันของ
อืมอร่อยแซ่บบ่
ของ มันเหมือนของ
หืม
คม
มันขมฮะอืมขอกินขอกินผักหน่อยนะคะ
มันไม่อร่อย
ไม่อร่อยก็ไม่กินกินส้มตำเลย
มันเป็นกลม
หืม
อ่ะเป็นและ
อืม
แม่ แม่จ๋า
จ๋า
แม่ขวาแม่ ทำไมไม่
มีส้มตำค่ะ
แม่ทำไมไม่ให้ป๊าป๊าถ่ายคลิปด้วย
<laughs> ป๊าป๊าทำงานอยู่
ทำงานเหรอแม่
อืม แม่เป็นหยังคือเหมือนป๊าป๊าถ่ายคลิปด้วยเพิ่นวะ ป๊าป๊าซ่อมเครื่อง ซ่อมลู่วิ่งอยู่ค่ะพี่น้อง พัง เอ้าเนี่ย เอาความน่ารักสดใสมาฝากนะพี่น้อง
แม่ทำป๊าป๊าทำลูกวิ่งเหรอ
หืม หนูกินต่อไหมกุ้ง
อืม ก็มา
อืมตำหงคือบ่กินอ่ะ อืม
ไม่เผ็ดเลยอ่ะ
ชิมดูสิ
อร่อย
อร่อยไหม แซ่บบ่เยี่ยมเลยโอ้เคยเก่งมากแม่เก่งไหม
อืม
<laughs>
นี่
ค่ะ
หนูรักป้าเบียร์
<laughs> ป้าเบียร์สวยไหม
ป้าเบียร์สวย
<laughs> ป้าเบียร์สวย <laughs> แซ่บบ่
แปด
แซ่บ
ไม่ดูสิ
บอกเลขบ่ สี่
อันนี้อันนี้ของ ของใครเนี่ยของใครเนี่ย
หืม อืม
อืมไม่กินอืม
อืม
อืมจะ
ยืนกินเลย ใช่เลย เพิ่นกินเผ็ดได้อยู่เด้อจ้ะพี่น้อง มากินตำบักหุ่งขนาดเลย บอกว่า แม่หนูขอถ่ายคลิปด้วยหน่อยว่าซั่นเพิ่นตั้งแต่เพิ่นออกคลิปกับลุงหนุ่ยละแม่ขอถ่ายคลิปด้วยนะว่าซั่น ก็เลย
แม่เอาน้ำแดงให้หน่อย
ค่ะ ขอบคุณค่ะแล้ว โอเค
เอากุ้งไม่เอา
หนูไม่เอากุ้งแล้วเหรอ กินอีกไหม
กินอีก
โอเคค่ะ
หนูอยากหนูไม่อยากกินกุ้ง
ไม่อยากหนูไม่อยากกินชิ้นนี้เดี๋ยวแม่กินเองอ่ะโอเค
หนูอยากกินอันนี้
โอเค
ไม่เคยทำหนู
หืม
นี่แบบ
อืม
นี่แบบนี้
อ่ะหนูอ่ะ
ไม่เหมือนกับหนูเลยเหรอ
เหมือนกันเลย
แม่แม่ชนกันสิ
อ่ะนะเดี๋ยวนี่ค่ะนี่กินตัวนี้ ไม่เผ็ดหรอกอ่ะเผ็ดเหรอ เดี๋ยว นี่นะ อ่ะมาเก็บแม่แกะให้ นี่ค่ะนี่กุ้งที่หนูแม่แกะให้
อือหือ
นี่ไงนี่ไง
อือหือ
อร่อยไหม
หวาน
หวานไหมอืม
หวาน
คุณ มากินอะไรที่มันท้าทาย อันใดที่เขาเฮ็ดให้บ่ค่อยอยากกินตำบักหุ่งกับตำแยกให้ได้เพิ่นบ่กิน เพิ่นบ่กินเพิ่นกินของเรา อืม
เออ
เผ็ดไหม
เออเออเออเป็นแล้วแม่
อืม อืม
น้ำน้ำน้ำ
แดดแดดกำลังบดพอดี
ไม่เผ็ดแล้ว
ไม่เผ็ดหรอไม่เผ็ดก็กินเลย
ไม่เผ็ด อย่า
อันนี้ผักยังเกาะพี่น้องจ้ะ ผักคะน้าไต้หวันบ่ หรือผักคะน้าจีนโอ้แซ่บแห้งเอามาลาดแบบเป็นตามาลาดกับอันซอสหอยดีดี
น้ำแม่
หอม
น้ำน้ำแดง
ไม่ใช่ค่ะ
แม่แม่น้ำแดงใกล้จะหมดแล้ว
โอเค เอากุ้งอีกไหมคะ บินจ๋าเอากุ้งอีกไหมคะ
อีก
เอาอีกไหม
อีก
โอเคค่ะ
แม่
แม่แกะให้นะ
เออ เก็บต่อ
โอ้ หวานไหมคะเนื้อกุ้ง อ่ะค่ะ
แม่เป่าท้องหน่อย
ไม่เป็นไร โอเคอ่ะเดี๋ยว
อืม
อิ่มแล้วเหรอ เพิ่นกินข้าวมาก่อนนั้นน่ะล่ะค่ะพี่น้อง เป็นต้องใส่สิเป็นสิหิวข้าวมันตื่นขึ้นมาก็ใส่ข้าวเลย แต่เพิ่นอยากมาถ่ายคลิปกับเฮาซื่อ
ถอยหลัง
ถอยหลัง
ถอย ถอยหลังแม่
อืม
แม่หนูถอยหลังแม่
อืม ของขวัญนอนแล้วของขวัญนอนหลับ
ไม่ใช่
หืม
มาดูการ์ตูน
จริงเหรอ
โทรศัพท์กับคุณย่าเก่างั้นมาดูน้องวายุ
อืมของขวัญดูน้องเหรอ
เอารถชินคงวายุ
ริบบิ้นเขาก็ได้สามขวบป่ะพี่น้อง
ว่าไม่ไหว
สามขวบ กลัว
ของวายุ
แต่ว่าริบบิ้นนั้นมากินกุ้งแห้ง แต่เมื่อนี้อิ่มมาเชียว
ไม่รู้จะไปสิ
มานั่งค่ะ
แม่ แม่หนูหายใจไม่ออกแล้ว
ทำไมคะนั่งเลย ไม่เป็นไร ไม่ได้หายใจไม่ออก เป็นไรคะ เป็นไรเมื่อยบ่เมื่อยเจ็บไปแดดมาบ่ ไม่หยัง แม่แม่หนูหายใจไม่ออกแล้วเพิ่นว่าแต่เป็นเป็นหยัง
อืม
หูจักว้าวหูจักว้าว แม่หนูหายใจไม่ออกแล้วเพิ่นว่า อืม ครับแม่จะแกะให้แม่ติดให้มา หนูจะติดเหรอ
แบบนี้นี่แบบนี้กดแบบนี้
โอเคโอเคมา กดแบบนี้เหรอ เอามันขึ้นหลุย โอเค
ไม่ได้
กุ้งตัวใหญ่ใหญ่
กุ้งตดได้ไง
<laughs> กุ้งตัวใหญ่ใหญ่ เราบอกตอนก็มาอีก
เอาแม่
วางนั่นเลยค่ะ
ส้มตำ
อืม
ส้มตำ
วางไว้
โอ้ยแม่หนูไม่เจ็บท้อง แม่หนูไม่เจ็บท้องแล้วหนูหายแล้ว
โอเค
หายแล้วเย่หายแล้ว เย่หายแล้ว แม่หนูไม่เจ็บท้องแล้วหนูไม่กินเยอะ
เก่งมากค่ะ
แม่หนูไม่กิน อุ้ยแม่ แม่แมงวัน กินน้ำแดงของหมูอ่ะ กินน้ำแดงของหนู แม่หนู หนูปวดท้องแล้วหนูหนูไม่เจ็บท้องหนูไม่ ตะเก้ออก ไปเลยเฮ้ยเธอออกไปเลยไล่ไล่ไล่ ไปอยู่นี่ เมื่อไหร่ ป๊าป๊าจะมาแบบนี้
หืม อยากได้แล้วพี่น้อง ตามไว้นิดหน่อยเนาะกำลังดื้อ อยู่น้ำกันเนี่ย รีบบินก็ของมันเป็นสิเป็นคนไล่เลียกันนะพี่น้องอายุหัวปีท้ายปี ตีกันว่าซั่น ผู้ใดว่ามีลูกอัน ผู้หญิงมันบ่ดื้อ ดื้อคัก
แม่ตารักหนูไหม
รักค่ะ
รักแบบแม่
ตารักค่ะ
แม่ แม่ดู แม่ดูหนูปีนสิ แม่หันหน้ามาดู
อืม
แม่เอาเอาชิมมาทำแม่
อืม อืม
แม่เอาชิมมาทำ หันหน้ามาดูหนูหน่อยอ่ะ
อิ่มแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ มาวะมา
หนูเก่งไหม
มาลาท่านผู้ชมหน่อยเร็วมาลาก่อนมาท่านผู้ชมก่อนนั่งก่อน
ออกเปรี้ยวเปรี้ยว
ค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวพาเพิ่นไปกินกุ้งต่อข้างนอกกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ อันเดี๋ยวมื้อนี้นะคะพี่น้องคะฝากความน่ารักของน้องริบบินไว้น้ำนะจ๊ะพี่น้องคะถ้ามักกะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ต่ำกับน้องน้ำด้วยค่ะพี่น้องคะกราบขอโทษขออภัยในการกินบ่สุภาพกินมั่วมากมองต่ำน้ำด้วยค่ะพี่น้องพอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ